หกปีแล้วนับตั้งแต่เจ้าชายหลุยส์แห่งเคมบริดจ์ปรากฏตัวในครอบครัวที่ก่อตั้งเคท วิลเลียมและลูกๆจอร์จและชาร์ลอตทุกวันเกิดพ่อแม่จะมีประเพณีหลังเพิ่งพัง แฟนมงกุฎอังกฤษรอคอยเพียงสิ่งเดียวในวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ โดยที่บัญชีอินสตาแกรมของเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์เผยภาพเจ้าชายหลุยส์แห่งเคมบริดจ์ซึ่งมีการฉลองวันเกิดครบรอบ หก ชันษาในวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้สำหรับเคทและวิลเลียมลูกๆของพวกเขาแต่ละคนดื่มด่ำกับพิธีกรรมที่เฉพาะเจาะจง นั่นคือการโพสต์รูปถ่ายซึ่งโดยทั่วไปแล้วเจ้าหญิงแห่งเวลส์จะถ่ายไว้หนึ่งวันก่อนวันสำคัญแล้วจึงเปิดเผยอีกรูปหนึ่งในวันเกิด ประเพณีที่พังทลายของหลุย ยกเว้นในเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาไม่มีร่องรอยของภาพเหมือนของหลุยตัวน้อยที่ยังไม่ได้เผยแพร่ ซึ่งเป็นที่รู้จักจากนิสัยซุกซนของเขาในตระกูลวินเซอร์ในช่วงงานทางการโดยเฉพาะเคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมจึงได้ทำลายประเพณีที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของผู้คน ต้องบอกว่าเคทและวิลเลียมมีสถานการณ์ที่ลดน้อยลงซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้อแก้ตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเคทมิดเดิลตันเปิดเผยให้โลกรู้ว่าเธอเป็นมะเร็งโดยไม่ได้ระบุว่าส่วนใดของร่างกายของเธอที่ได้รับผลกระทบจากโรค เธอระบุว่าเธออยู่ในระยะเริ่มต้นของการรักษาด้วยเคมีบำบัดเชิงป้องกันเพื่อรักษาโรคนี้การประกาศที่น่าตกใจซึ่งตามมาด้วยความขัดแย้งอันเลวร้าย การแก้ไขภาพภัยพิบัติ สำหรับวันแม่แห่งชาติของอังกฤษซึ่งเฉลิมฉลองในวันที่ สิบ มีนาคมเคทมิดเดิลตันโพสต์ภาพของเธอกับลูกๆทั้งสามคนซึ่งเป็นโพสต์ที่เกินความคาดหมายหลังจากความเงียบมานานซึ่งติดตามการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและการผ่าตัด แต่ความยินดีและความโล่งใจที่ได้รับข่าวจากเจ้าหญิงแห่งเวลส์ในที่สุดทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรวดเร็ว รายละเอียดหลายประการในภาพถ่ายบ่งบอกว่าได้รับการรีทัชแล้ว มากเสียจนภาพถ่ายซึ่งท้ายที่สุดถือว่าทำให้เข้าใจผิดถูกลบออกจากสำนักข่าวอย่างเป็นทางการ ถือเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับเคทมิดเดิลตันซึ่งหลังจากยืนยันข้อบกพร่องของเธอในโฟโต้ช็อปแล้วในที่สุดก็เผยให้เห็นอาการป่วยของเธอวิธีเดียวที่จะมีความสงบสุขในที่สุด